นัดคนไว้3 โมง
คุณพี่ เดี๋ยวพี่ไม่ได้ทำแบบนี้เลยนะเบียค่ะถ้าคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยเขาจะพลอยเดือดร้อนไปกับเราด้วยนะเบียค่ะ
นี่ใคร ก็ช่างหัวมันก็ได้
เหรอ
สิ่งที่พี่ต้องการนั่นคือ ใครเป็นคนทำเจ้าของ วันนี้จะให้รู้ความจริง
แล้วพี่
ไม่มีใครมาขึ้นเฝ้า ได้เวลาแล้ว
ใจเย็นก่อนสิเบียค่ะ
เหรอ เหรอ ไม่รู้ตื่นหรือยังไม่ยอดแล้ว
โอ้ เฮ้ย โอ้จะมาสายหรือเปล่าเนี่ย
แล้ว
เอ้า
ได้สามี
โอ้โหถวายบังคมองค์ราชบุตรเขยด้วย <laughs> แหมราศีจับเชียวนี่ถ้าเป็นเจ้าแล้วขอฝากตัวด้วยนะ เฮ้ย
ใช่แล้ว
โอ้โหเพื่อนโชคดีโชคดี
ขอบใจมากนะ
โชคดีนะ
เกือบแล้วล่ะแต่ว่าไม่ใช่ รอก่อนนะก่อนกำลังมา
เฮ้ย ไม่ใช่ได้ยังไงเรานั่นแหละ
นี่แล้วอ้าวเธอก็คงไม่ได้กลับมาพอดีเลย เพื่อนเราเอง
มีซาวหนึ่งด้วย
เป็นเจ้าแล้วเพื่อน
หนูสินะ
นั่นแหละ อยู่แล้วแหละเป็นเจ้า
ยิบไปรู้เลยพันเนี้ย
อะไร
ดีแล้วฉันตื่นไปนะ ไม่ใช่กูหรอก
เป็นเจ้าแล้วฝากเนื้อฝากตัวด้วยอย่าลืมนะ
เฮ้ย
เออ
องค์นี้
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึง
ไม่ใช่กูอะ
แต่องค์นี้องค์นี้องค์เหลืองนี่
อ้าวพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
มีช้อนทั้งตัว
ไอ้บ้า พูดเล่นทรงเดช
เจ้าเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
มึงใจเย็นๆเราจะไม่ถึงเวลาเขาเสด็จลงมา
อ๋อ
เดี๋ยวเขามาใจเย็น
แล้วองค์ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมา
อุ้ย ไอ้หมานี่โผล่ทุกที่ทุกทางตลอด ทำท่าอะไรวะ มันต้องทำท่านี้ นี่ท่านี้ นี่ดิมึงทำท่านี้ที่กูทำตลอดเลย
อ้าวเป่าโป่งวิทยาศาสตร์
ปอโป่งที่ไหนเล่าเขานี่เขาเป็นคนอัจฉริยะนะเขากินหมูกระทะในห้องน้ำ
อ๋อ
กูก็ไอเบลทำอะไรทำอะไรข้อไอเบลทำอะไรกินหมูกระทะโอ้ควันขโมงเลย ไอ้กินไปกินในห้องน้ำกูงงอะ ไปปิ้งตรงไหนวะ
เป็นไงพ่อ
กูก็ไอ้กูขอตั้งนานควันอะไรวะ
นี่เอาแล้วจะมาเขยทำไมโอ้โหไม่ใช่ค่ะ เป็นไรเหงื่อแตกเลยนะเนี่ย นี่เอานี่เอานี่เดี๋ยวว่านี่
ฝากซิงเกิลน้องเบลด้วยนะครับ คู่แข่งกับรักเธอที่สุดซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับ
ชื่อว่าเพลงอะไร
ดูที่ดีจะมีควัน ผมโตแล้ว อย่ามายุ่งกับผม แม่มีความสุขใจ มันเป็นมุกเป็นมุกเนี่ย
มันเป็นข้าว นี่ไง
อะไร
นี่
ใครจะกูอะไรล่ะ
เฮ้ย ซักหาเลยบ้าเนี่ย มึงเหงื่อท่วมตัวเลย ร้อนเหรอ
มึงใช่ไหม
อะไรอ่ะ
พระราชบุตรเขยอะ
นี่ องค์เหลืององค์เหลือง
นี่
องค์เหลืองนี่
โน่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 
ไม่ใช่ตรงนี้
ชมพู
นั่นแหละ
องค์เหลืองนี่
นี่
ชมพู
ขอได้ชาฝ่าพระบาทก็บอกขอฝากตัวด้วย
โอ้ไปก่อนนะจะได้เงียบโน่
อย่าลืมนะ
กระหม่อมขอฝากตัวด้วย
ตรงนี้โอ้ย
ขอเดชะพระองค์อย่าพระองค์ต้องอยู่ต่ำๆอย่างนี้ไว้พระองค์
พี่ เป็นอะไรกันไหมคะ
ไม่ใช่เวลา
ไปเข้าเฝ้าเจ้า
เฮ้ยมึงบอกทำไมอ่ะ ยุ่ง
เรื่องอะไรกัน
ในเวลา3 โมงตรง
พี่ค่ะ
ทุกคนต้อง
เนี่ยสงบเสงี่ยมเรียบร้อย
เงียบเลยวันนี้เงียบเลย
ทุกคนต้องมาเปิดฉลากพร้อมกัน
มาครบแล้วพี่ค่ะ
คนแรกเจ้าทารา เปิดฉลากตัวนี้
พะยะค่ะ คนแรกเลย
เฮ้ย ทาราเปิดเลยไง ตายแล้วขอโทษด้วยสมุติ
ไม่มีพะยะค่ะ
เฮ้ย
ไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยดูให้ดีก่อนสองด้านน่ะ
คนต่อไป
ไม่มีได้ไง
ไม่มีหรอก
เจ้าทารา ยอดนะ
อย่าลืมนะ
คนที่สอง
ไม่มีได้ไงวะ
มั่นใจจังเลยนะ
เดี๋ยวอยู่ที่ยอดแล้ว
เปิดฉลาก
เดี๋ยวทำไว้เปิดเลยเฮ้ย อยากเห็นว่า
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่ได้
มึงดูให้ดีหรือยังวะ
นี่สองด้านเลยจะมึงดูดิอ่ะ
คนต่อไป
เสียงใครมา
นี่ค่ะ
เปิดเสรี
เสียงใครมา
มาเปิดฉลาก
ไปไหนได้วะ
มึงใช่ไหม
ตายแล้ว อุ้ยรอด
ตายแล้วตายวางไม่มี
อ้าว มึงจะลงมัวทำไมอ่ะ
กูอยากร้อง
ไม่มี
ไม่ใช่องค์นี้องค์นี้
ไอ้เอ้ย
ไอ้สายัน
ไม่มีเลย
ไอ้สายัน
หลบมุมอีกแล้ว
ไอ้สายัน
จะจุดอีกแล้วเหรอเนี่ยท่านเนี่ย
มาเปิดฉลาก
หามุมมืดอีกแล้วเหรอ
ไอ้สายัน
พอใช้ปาก ไม่มีตังค์ซื้อ อ๋อยืมเขาดูด
เดี๋ยวรู้กัน
มาเปิดฉลาก เอา มายกเท้าเนี่ยไม่เกรงใจก็เหยียบหัวกูเลย
อะไรนะ
ถ้าไม่เกรงใจก็เหยียบหัวกูเลย
มึงพูดยังไง
เฮ้ย เขาประชดมึง
ประชด
ไม่มีจริงเหรอ
ประชด
ช้อนล้อ
ไปเปิดฉลาก
วันนี้เข้าเรื่องดีจัง
เอาเลยครับ
บิ๊กแต่แล้วบิ๊กแต่
ก่อนเคยเห็น
เตือนแล้วว่าอย่าไปอย่าไป เตือนแล้ว
เดี๋ยวเมียจับได้เมียจับได้ อยู่ละละ
พ่อตายเหรอ
พอฉลาดยังไม่ตาย
อ๋อเหรอ
อีจับบ้า น่ารัก
ขอเลาะนะ
ฮะคุณพระช่วย
เฮ้ย
ไม่
มีเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
มึงจะไม่ทำไมอ่ะ
แม่ฟังอยู่ไม่
คนสุดท้าย
ก็บอกไม่ต้องเปิดได้หรือเปล่าพี่
จะ ไม่ได้ เจ้าเปิดฉลากนี้
ต้องเปิดถึงไม่เปิดจะเห็นได้ไงล่ะ
เปิดฉลาก
เออเปิดเรื่อยๆเปิดเถอะเวลาเมียออกมาเล่นลิเกเปิด
เปิดอะไร
นั่นไงกูว่าลงไปเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยอุ้ยกลิ่นอะไรเนี่ย
เปิดไป ไป ขอร้องนะหยุดกวนสักทีนะ เปิด
ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมพวกเนี้ย
มันดึกแล้วจะไปดูลูกมึง
กลิ่นน้ำหอมแรงมากเลย
ถึงหลาน ลมก็เย็นแต่ไปเกิดแต่
กระหม่อมต้องเปิดเลยไม่ใช่ค่ะ
เปิดเดี๋ยวนี้
กระหม่อมเปิดไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ ฮะ หัว
ใจเย็นก่อนนะคะ
ไอ้หลังจะ เมื่อมาชราใจสันรัวเพราะคนเป็นผัวคือผม
ตะไลด้วย
ต้องเข้าสู่ เหงื่อโซม หัวอกของผม มองไม่
น่าสงสาร
ดึกแล้วครับ กับเถิดแม่พ่อ ถ้าคืนเล่นต่อ เดี๋ยวตาย
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับคืนวันนี้